หนีไปไหนฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ มานี่เลย แกจะแย่งผัวฉันเหรอฮะ มานี่ แกต้องเจอแบบนี้แหละ ฮะ จะแย่งผัวฉันเหรอ
ใจเย็น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ย นี่ แกกล้าตบฉันเหรอฮะ
นี่ แกเป็นใครถึงกล้ามาตบฉันฮะ ฉันเป็นเมียใหม่ของพี่ปันนะ
ก็ไม่ใช่ เป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆ ไม่ใช่เมียใหม่อะไรเลยนะ
อะไรนะ คนรู้จักแต่งตัวแบบนี้เหรอ ชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบนี้เป็นเมียน้อย
อีบ้า นี่มันเรื่องของฉันกับพี่ปันนะ แกมายุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นเมียหลวง อยู่กินกับพี่ปั่นมาไม่รู้สักกี่สิบปี และแกเป็นใครมาล้ำเส้นฉันแบบนี้ฮะ ออกไปเลยไป
เออ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตนะ ใจเย็นก่อนสิเธอ
ฉันไม่ยอมให้ใครมาชุบมือเปิบผัวฉันหรอก นี่ ถ้าขัดมากๆ เนี่ย นู่น ไปหาผัวที่ข้างถนนนู่น อย่ามายุ่งผัวฉัน
โอ้ย แน่ๆๆๆ เดี๋ยวมันก็แตกหักกันหรอก จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันอะ
เออ แตกหักก็ดี อย่างน้อย ฉันก็ไม่ต้องทนให้มันมาทำลายศักดิ์ศรีของฉัน
แกว่าไงนะ จะเอาใช่ปะ
เออ เอาสิ
เอามาเลย มาเลย มาเลย มาเลย
เดี๋ยว
โอ๊ย โอ๊ย
ว้าย พี่ปัน ว้าย ช่วยด้วยค่ะ มีคนแย่งผัวฉันค่ะ ฉันโดนแย่งผัว ว้าย ช่วยด้วยค่ะ เขาแย่งผัวฉัน ช่วยฉันด้วย ว้าย อีบ้า
อะไรวะ เสียงดังทุกวันเลยบ้านหลังนี้
พิมพ์ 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 อยู่ก่อน พี่ว่าเราแยกทางกันตรงนี้ก่อนดีกว่านะ วันนี้ไอ้แกมันอยู่บ้าน พี่ขอกลับไปเคลียร์ก่อนนะ ไป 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 ไป
โย่ จะกิมก็คือจิ้งจก ส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก เจ้ามาจนแก่ ของลูกตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต จะกิมก็คือจิ้งจก ตุ๊กโต
เฮ้ย เสียงดัง
เฮ้ย ใครวะ ขัดจังหวะจริงๆ เลย เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ จะกิมก็คือจิ้งจก ส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก เจ้ามาจนแก่ ของลูกตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
เฮ้ย เฮ้ย เสียงดัง เฮ้ย ร้องเพลงทำไมเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรนักหนาวะ ให้มันเรียกกูเนี่ย ใครคะ โอ๊ย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย
นี่คุณ คุณร้องเพลงอะไรของคุณเนี่ยฮะ ร้องเพลงอย่างกับควายคลอดลูก แบบเนี้ยคนทั้งซอยเนี่ย ใครเขาจะหลับลงฮะ
เอ้า ก็นี่เป็นบ้านของฉัน ฉันจะร้องยังไง มันก็เรื่องของฉัน
ใช่ มันเรื่องของคุณ แต่คุณรู้อะไรไหม เมื่อคืนก็ทีหนึ่งแล้ว ผัวคุณเนี่ยชอบเมาแล้วกลับมา ให้เพื่อนมาส่ง เสียงดังเอะอะโวยวายกัน พอมาตอนเช้า คุณก็มาร้องเพลงเสียงดังอีก แบบเนี้ยใครเขาจะหลับลงฮะ แบบนี้เหรอ ที่เขาเรียกว่าไม่รบกวนอะ
โอ๊ย นี่ อย่ามาด่าผัวฉันนะ ถ้าจะด่าฉันอะก็ด่าฉันเลย ผัวฉันเนี่ย ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะ
โอ้ย เดี๋ยว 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 เธอก็เบาๆ เสียงก็ได้นี่ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิดสักหน่อยนะ
พี่ปั่น นี่พี่เข้าข้างคนนอกกันเหรอ เป็นผัวฉันเนี่ยอย่ามาปากเสียแบบนี้
อ๋อ ไปก่อนนะครับ
สั่งสอนเมียเลย ร้องเพลงนั่นแหละ มึงบ้าหรือไง ร้องเพลงควายร้อง โถ่ย
นี่นะ หยุดสักทีเถอะนะไอ้เรื่องแบบนี้ครั้งก่อนตำรวจก็เรียกไปทิ้งแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ
ก็ไม่มีใครเข้าใจฉันไงที่ฉันเสียงดังก็เพราะว่าฉันอยากให้รู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้อะ
นะพี่ขอโทษนะคือว่าพี่รู้นะว่าบางทีพี่เนี่ยอาจจะนอกลู่นอกทางไปบ้างแล้วก็เละเทะไปบ้างอะนะ
ฉันไม่อยากฟังคำพูดเล่นๆที่ออกจากปากพี่อีกแล้วอะ
จะให้พี่พิสูจน์ไหมล่ะ เธอจะเอาสัญญาอะไรให้พี่เซ็นก็ได้นะบอกว่าพี่นอกใจเธอเนี่ยก็ ให้พี่ ล้างจานไปเลยปีนึง
พี่ป่านพี่คิดได้ยังไงเนี่ย
นี่นะถ้าให้เลือกระหว่างเสียเธอไปอ่ะกับการล้างจานอ่ะพี่เลือกอย่างหลังดีกว่านะเพราะพี่เนี่ยจะได้อยู่กับเธอไง
ปากหวานตลอดเลยอ่ะ
นี่ไม่ใช่แค่ปากหวานนะพี่สัญญาเลยนะว่าพี่เนี่ยจะไม่ทิ้งเธอ
พี่ป่าน ถ้าพี่ไม่ทำตามที่พี่พูดนะฉันจะไม่ให้พี่แค่ล้างจานนะฉันจะให้พี่กวาดบ้านถูบ้านล้างรถทำทุกอย่างที่เกี่ยวในบ้านหลังนี้เลย
ได้จ้ะถ้าอย่างนั้น พี่เริ่มเลยดีกว่าพี่ไปล้างรถให้เลย เยอะจังวะ โอ้ยทำไม่เชื่อได้
โอ้ย ไฮพี่ปาน
พิมพ์ มานอนทำอะไรตรงโซฟาเนี่ยฮะ
โอ้ยพี่ปานก็ในรถร้อนจะตายพิมก็ต้องมารอตรงนี้สิ
คือว่าพิมพ์คือว่ามันแผนมันเปลี่ยนแล้วนะพี่ไม่สะดวกพิมพ์กลับบ้านไปก่อนนะ
มีอะไรพี่ปาน
เมียพี่อยู่บ้านนะสิ
ฮะอีแก่อยู่บ้านเหรอไหนพี่บอกว่าวันนี้อีแก่ไม่อยู่บ้านไงแล้วทำไมอีแก่มันถึง
ช่วยพิมพ์พี่ขอร้องอ่ะพิมพ์กลับบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เรียกรถให้เนาะ
ไม่เอาอ่ะพิมพ์ไม่กลับ
พิมพ์กลับไปเถอะนะ
ไม่เอายังไงพิมพ์ก็ไม่กลับวันนี้พิมพ์จะอยู่ตรงนี้แหละถ้าพี่ปั่นนะอย่างนี้พิมพ์จะรอให้อีแก่มาเห็นเลย
พิมพ์งั้นได้พิมพ์เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้พิมพ์จะเอาเท่าไหร่อ่ะ iPhone 17จะออกแล้วไงเดี๋ยวพี่ซื้อให้เอาไหม
จริงเหรอคะพี่ปัน
จริง
โอ้ยขอบคุณพี่ปันมากๆเลยนะคะ
พิมพ์มันไม่ดีมั้งเดี๋ยวเมียพี่ออกมาจะทำไงเนี่ยพิมพ์เดี๋ยวพี่เรียกรถให้
โอ้ยพี่ปันพี่ปันพี่ปันคิดถึงพิมพ์ขนาดนั้นเลยเหรอตรงนี้มันกลางบ้าน
เอ้ย
ไอ้พี่ปัน
เลยนะคะพี่ปัน
ไหนบอกว่าจะไม่นอกใจฉันแล้วไงแล้วอีเมียน้อยนี่เข้ามาอยู่ในบ้านได้ยังไง
คือว่าเขาเป็น
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นเมียใหม่ของพี่ปันน่ะ
นี่แกโดนครั้งที่แล้วเนี่ยยังไม่เข็ดใช่ไหมอยากจะโดนอีกใช่ไหม
เอาเลย ตบมาเลยตบให้ฟันร่วงเลยนะฉันจะได้แจ้งแกข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วจะฟ้องให้หมดตัวไปเลย
พี่ปัน เลือกมาเลยว่าจะเลือกฉันหรือจะเลือกมัน
<laughs> พี่ก็ต้องเลือก
พี่ปานพิมพ์ว่าพี่ปานน่ะเลือกพิมพ์ดีกว่านะคะเพราะว่าเมียของพี่มันเหี่ยวแล้วแต่ว่าพิมพ์อะยังดึงดังดึงดังอยู่เลยค่ะ
มึงมานี่เลย
ไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละ นี่เลยนะ เฮ้ย ไอ้พี่ปันหายไปไหนแล้วเนี่ย ไหนล่ะสัญญาที่บอกว่าจะไม่ได้ใจฉัน พี่ปัน ไหนบอกว่าจะโอนเงินให้ฉันไง เฮ้ย เฮ้ย พี่ปัน พี่ปัน
ไอ้พี่ปัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พี่ปัน หยุด ยังไม่หยุด ไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้ พี่ปัน